ช่อง Sanonoi story ขอเสนอนิทานเรื่อง แมวนำโชค ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก มีเจ้าแมวตัวใหญ่ ถูกใครทำร้ายมาจากไหนก็ไม่อาจรู้ได้ แอบมาซุกอยู่ข้างกองขยะ เนื้อตัวเปียกปอน มอมแมม คุยหาเคียเศษอาหาร ได้กินประทังชีวิต จนกระทั่ง มาเจอสองแม่ลูก คนเก็บขยะ เพื่อนำไปขายไว้เลี้ยงชีพ บ้านของเขานั้นยากจนข้นแค้น เงินทองก็หาได้แค่กินไปวันๆ ผู้เป็นแม่มีนามว่านางขาว ส่วนลูกสาวมีนามว่านางตาล นางขาวอายุสี่สิบกว่าๆแล้ว ส่วนลูกสาวตอนนี้นั้นก็อายุได้สิบสามปี แม่จ๋า เจ้าแมวตัวใหญ่ ดูมันหิวโซ ตาล ขอเอาแมวมันไปเลี้ยงที่บ้านจะได้ไหมจ๊ะ จะดีเหรอลูก ลำพังเราหาเงินหาทอง ก็ไม่พอจะกินอยู่แล้วนะลูก หากเอาเจ้าแมวไปเลี้ยงด้วย มันจะลำบากและอดอยาก มันจะเป็นบาปเป็นกรรมกับเราหรือไม่ล่ะลูก เจ้าแมว ข้าจะต้องไปแล้วนะ จริงอย่างที่แม่ข้าว่า หากไปอยู่กับข้า เจ้าอาจจะต้องอดอยาก ไม่มีข้าวปลาได้กินพอที่ประทังชีวิตเป็นแน่ ทันใดนั้นเอง สองคนแม่ลูกก็กลับบ้าน โดยมีรถใส่ไม้สองล้อเข็นใส่ขยะ มีทั้งขวดพลาสติกและกระป๋อง รวมถึงเศษลวดต่างๆอีกด้วย ระหว่างที่ทั้งสองเดินกลับบ้านนั้น เจ้าหนูน้อยวัยสิบสามปี เดินหันหลังกลับไปมองเจ้าแมว พร้อมกับที่เห็นว่าเจ้าแมวกำลังเดินตามตนอยู่ แม่จ๋า เจ้าแมวเดินตามเราสองคนมาด้วยจ้ะแม่ อ้าว ว่ายังไงล่ะเจ้าแมว อยากจะไปอยู่ด้วยกับเราสองแม่ลูกหรือยังไง จะไปก็แล้วแต่เองนะ แต่อาจจะไม่ได้อยู่สุขสบายหรอกนะ เย้ ดีใจจริงเชียว เจ้าแมวจะไปอยู่บ้านเราแล้ว ในที่สุด เจ้าแมวดำตัวใหญ่ก็ได้ไปอยู่ที่บ้านของสองแม่ลูก เมียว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  เจ้าแมว มากินข้าวเร็ว วันนี้ข้ามีกั้งปลาทู แต่ข้าจะแบ่งเนื้อให้เจ้าได้กินด้วยนะ มาเร็วแบ่งกันคนละครึ่ง หนูน้อยตาลวันนี้ผู้เป็นแม่ได้ทอดปลาทูหนึ่งตัว เธอได้แบ่งให้แม่ไปครึ่งตัว ซีกเนื้อ ส่วนตนเองนั้นเอาหัวและเนื้ออีกซีกหนึ่งของปลานั้น มาแบ่งคนละครึ่งกับเจ้าแมว จนกระทั่งหลายปีผ่านไป เจ้าแมวตัวใหญ่ได้มาอยู่กับตาล จนตอนนี้เธอนั้นก็โตเป็นสาวแล้ว ตาลอายุได้ยี่สิบสี่ปีเต็มๆ เธอกับเจ้าแมวตัวติดกันตลอดเวลา เหมียวเหมียวเหมียว มากินข้าวเร็ว วันนี้ข้าขายของมาได้มาก ซื้อปลาทูมาฝากเจ้าหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะ ผ่านไปสามวันจู่ๆเจ้าแมวก็คาบอะไรมาจากที่ใดก็ไม่รู้ เจ้าเอาอะไรมาเจ้าแมว ในปากของแมวที่คาอยู่นั้น มันคือวัตถุชนิดหนึ่ง อยู่ในกองขยะที่เจ้าแมวนั้น ตามตาลและแม่ไปเก็บของเก่า เพื่อจะนำมาขายเลี้ยงชีพ ไหน ข้าขอดูทีมันคืออะไรกัน อุ๊ยตาย นี่มันเป็นทองคำนี่นา เจ้าไปเอามาจากที่ใดเจ้าแมว ทันทีที่ตาลพูดจบ เจ้าแมวก็ได้เดินนำเธอไปที่กองขยะ แล้วก็ได้พบว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่ง นอนสลบสลายอยู่ และไม่ได้สติ แปลว่า ทองคำนี้ต้องเป็นของชายผู้นี้เป็นแน่ แม่จ๋า เจ้าแมวพาลูกมาเจอใครก็ไม่รู้จ้ะ เขานอนสลบอยู่ตรงนี้ เราช่วยเขาเถอะนะจ๊ะแม่ เขาไม่ได้สติเลย เขาเป็นใครเราก็ไม่รู้นะลูก จะเป็นคนดีหรือไม่ดี เราก็ไม่รู้ได้ เราไม่ควรไปช่วยใครสุ่มสี่สุ่มห้านะ สองแม่ลูกกำลังตัดสินใจจะเดินหันหลังกลับแล้วจากไป โอ้ย เจ็บจัง มีใครอยู่แถวนี้ ช่วยผมที ผมหิวน้ำ แม่คะ ชายผู้นั้นเขาเป็นอะไร ก็ไม่รู้อ่ะ เราจะทำยังไงดีคะแม่ งั้นเราก็ต้องช่วยเขาแล้วแหละลูกเอ้ย ไป ช่วยแม่พยุงตัวชายผู้นี้กลับบ้านเราที สองแม่ลูกพยุงตัวชายหนุ่มไปที่บ้านของตนช่วยกันดูแลชายผู้นี้ จนหายแต่ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่เพราะบอบช้ำมามาก พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเป็นใครกันมาจากที่ใด บ้านช่องอยู่ไหนจำได้หรือไม่ สวัสดีครับคุณป้า ผมขอขอบคุณคุณป้ากับลูกสาวมากเลยนะครับ ที่ช่วยผมเอาไว้ เพราะว่าผมนั้นไม่รู้ตัวเลย ว่ามานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไง จำได้ว่าแค่ครั้งสุดท้ายนั้น ผมนั่งทานข้าวอยู่กับแฟนสาว แล้วผมก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยครับ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วจะเอายังไงต่อล่ะพ่อหนุ่ม ผมไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเหมือนกันครับ ผมเป็นคนต่างเมือง มาเที่ยวหาแฟนสาวที่เมืองนี้ แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เอาละ งั้นพ่อหนุ่มก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ แต่ฉันกับลูกสาวไม่มีข้าวปลาอาหารดีๆให้กินหรอกนะ เพราะบ้านฉันมันจน เป็นเพียงคนเก็บขยะ เก็บของเก่าขายก็เท่านั้น ฉันกับลูกสาวอยู่กันสองคนกับเจ้าแมวตัวหนึ่ง พ่อหนุ่มจะอยู่ได้หรือเปล่าล่ะ ได้สิครับคุณป้า คุณป้าช่วยชีวิตผมเอาไว้ ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณคุณป้า และลูกสาวเลยนะครับ เธอชื่อว่าอะไรเหรอครับคุณป้า ลูกป้าชื่อตาลจ้ะ เรียกน้องตาลก็ได้ พ่อหนุ่มน่าจะอายุมากกว่าน้องนะ ชายหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ ไม่รู้จะไปที่ใด เพราะตอนนี้ตนก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นัก แม่ของตาลดูท่าแล้วน่าจะไม่ใช่คนมีพิษมีภัยอะไร จึงให้อาศัยอยู่ที่นี่ไปก่อน ตัวชายหนุ่มนั้นมีนามว่านายเจิด นายเจิดนั้นแท้จริงแล้วเป็นลูกคนมั่งคนมีและคนร่ำรวยเลยทีเดียวล่ะ แถมเป็นเจ้าของบ้านเช่า โรงแรมใหญ่โตโอ่อ่ามากมายหลายแห่งที่อยู่ต่างเมือง แต่ที่เขาไม่ได้กลับบ้านเมืองของตนนั้น เพราะตนเห็นว่าสองแม่ลูกนี้มีบุญคุณกับตนเองมาก จึงอาศัยอยู่ที่นี่ก่อน และคอยช่วยเหลือดูแลสองแม่ลูกไปก่อน พี่แมวจ๋า พี่แมวมากินข้าวเร็วๆจ้า เมียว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  น้องตาล ให้อาหารน้องแมวเสร็จแล้ว มาทานข้าวนะ วันนี้พี่ทำอาหารให้น้องกับแม่น้องได้ทาน ขอบใจนะจ๊ะพี่เจิด ว่าแต่ไปเอาเงินมาจากไหนกัน ทำไมจึงมีเงินมาซื้อของมาทำอาหารที่ดูหลากหลาย หน้าตาน่ากินเชียว น่าจะแพงน่าดูนะจ๊ะ อ๋อ พี่ก็เก็บเอาแถวๆข้างบ้านนะ น้องตาล อ๋อ ค่ะ แท้จริงแล้ว นายเจิดนั้นยังติดต่อกับครอบครัวที่อยู่ต่างเมืองตลอดเวลา แล้วได้ให้คนที่บ้านส่งเงินมาเพื่อไว้เป็นค่าใช้จ่ายที่นี่ โดยที่นายเจิดไม่ได้บอกตาลและแม่ เพราะกลัวทั้งสองจะไม่สบายใจ เจิดเอ๋ย คราวหน้าคราวหลัง ไม่ต้องซื้อของ มาทำดีๆ มันดูน่าจะแพงน่าดูนะ ป้ากับน้องเกรงใจลูก ไม่ต้องเกรงใจเลยครับป้ากับน้อง มีบุญคุณ แถมยังช่วยชีวิตผมเอาไว้ ถ้าเกิดวันนั้นผมไม่ได้ป้ากับน้อง ผมอาจจะตายอยู่ข้างกองขยะไปแล้วก็เป็นได้ครับป้า ตลอดระยะเวลาที่นายเจิดอาศัยอยู่กับตาลและแม่ของเธอนั้น นายเจิดรู้สึกชอบและหลงรักตาลขึ้นทุกวัน เพราะตาลนั้นเป็นเด็กดี ลูกที่ดีของแม่ แถมเธอยังเป็นหญิงที่รักสัตว์ ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างดี ถึงแม้ว่าชีวิตของเธอจะลำบากยากจนก็ตาม นายเจิดใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มานานแรมปี ทันใดนั้นเอง ก็มีรถคันหนึ่งมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของตาลและแม่ สวัสดีครับคุณเจิด วันนี้พวกเราเอาข้าวของเครื่องใช้ มาส่งตามคำสั่งให้ครบถ้วนแล้วครับเจ้านาย เจ้านาย พวกเขาเรียกพี่เจิดว่าเจ้านาย หมายความว่ายังไงคะ พี่เจิดเป็นเจ้านายของพวกเขาหรือจ๊ะ ใช่แล้วน้องตาล วันนี้พี่สั่งข้าวของเครื่องใช้อย่างดีมาไว้ให้ตาลกับแม่นะ ป้าไม่เอาหรอก ลูกเอากลับไปเถอะนะเจิดเอ้ย ป้ากับน้องอยู่อย่างนี้มาจนชินแล้ว เหตุใดจึงต้องเอามาตอบแทนบุญคุณกัน เยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วเรื่องช่วยชีวิตกันนั้น มันก็ไม่ได้เป็นบุญคุณอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ป้ากับน้องไม่ได้คิดอะไรมากหรอกลูก ไม่ได้หรอกครับป้า แท้จริงแล้ว ผมก็ไม่ได้คิดแค่นั้น ผมอยากจะขอโอกาสป้า ดูแลตาลจะได้ไหมครับ ตั้งแต่ที่ผมอยู่ที่นี่เป็นเวลาแรมปี ผมก็มีความรู้สึกดีๆให้กับน้องตาล จนตอนนี้รู้ตัวแล้วว่า ผมรักน้อง ตาลก็เขินอายหน้าแดง เพราะในใจเธอนั้นก็แอบชอบนายเจิดอยู่ไม่ต่างกัน ป้าไม่ขัดหรอกนะหลานเอ๋ย ฝากลูกสาวให้เจ้าดูแลก็ย่อมได้ ว่าแต่ลูกสาวของป้า เขาจะว่ายังไง ป้าก็แล้วแต่เขานะลูก แม่ แม่ถามตาลอย่างนี้ ตาลก็เขินนะสิจ๊ะ เจ้าคงได้คำตอบแล้วนะเจิดเอ้ย งั้น พี่ขอดูแลตาลกับแม่ไปตลอดชีวิตของพี่จะได้ไหมน้องตาล ขอเวลาตาลหน่อยนะคะ เพราะตาลไม่รู้ว่าพี่เจิดจะรักตาลจริงหรือเปล่า ตาลกลัวใจตัวเอง เราค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนจะได้ไหมคะพี่เจิด ตั้งแต่บัดนั้น ทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่นี่ และคบหาตกลงปลงใจเป็นแฟนกัน จนตลอดระยะเวลาที่นายเจิดอยู่ที่นี่และตัวตาลเองนั้น ก็ทำให้รู้ว่าต่างคนต่างรักกันจริงๆเข้าแล้ว และตัวนายเจิดเองก็มั่นใจแล้วว่า หญิงคนนี้จะไม่หลอกลวงตนเป็นแน่ จนกระทั่งถึงวันที่ทั้งสองแต่งงานกัน มีหญิงสาวคนหนึ่งมาที่งานแต่ง แสดงตัวว่าเป็นแฟนของนายเจิด ตาลกำลังจะเดินหนีห่างออกไป นายเจิดจึงคว้ามือเธอไว้ แล้วพูดกับหญิงคนดังกล่าวที่อยู่ตรงหน้า และมาแอบอ้างตัวว่าเป็นแฟนของเขานั่นเอง ใคร ใครกันที่ทำกับผมวันนั้น ทำให้ผมต้องไปนอนอยู่ข้างกองขยะ หากไม่มีตาลกับแม่ ผมคงตายไปแล้ว ผมไม่คิดจะเอาความคุณหรอกนะ หมวย คุณเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำกับคนที่เคยรักกัน และส่วนทรัพย์สินที่คุณเคยเอาของผมไป ผมคิดซะว่าทำบุญให้คุณไปแล้วกันนะ อย่ามาที่นี่เถิด จงกลับไปเสีย ผมจะแต่งงานกับคนที่ผมรัก แล้วผมจะดูแลเธอให้เป็นอย่างดี ไม่มีวันทำให้เธอเสียใจเป็นแน่ คุณไปจากที่นี่ซะเถอะนะ หญิงสาวเดินฟึดฟัดจากไป นางหมวยเป็นอดีตแฟนเก่าของนายเจิด ที่ล่อหลอกให้นายเจิดนั้นมาเพื่อเอาทรัพย์สมบัติ แล้วก็ได้ให้คนรักของนางหมวยตัวจริงอีกคนทำร้ายนายเจิดจนไปนอนข้างกองขยะ หลังจากที่นางหมวยเดินออกไปจากงานพิธี ตาลกับนายเจิดก็ได้เข้าพิธีกันอย่างมีความสุข แล้วก็ได้อยู่ครองรักกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ส่วนเจ้าแมวดำนำโชคนั้น ก็ได้ใส่ชุดวิวาเล็กๆ น่ารัก คอยอยู่เคียงข้าง เจ้าบ่าวและเจ้าสาว และก็อยู่เคียงข้างทั้งสอง ไม่หนีห่างหายไปไหน แมวตัวนี้ สื่อรักและนำโชคมาสู่ครอบครัวของตาและแม่ของเธอ จนกระทั่งมาวันหนึ่ง อดีตแฟนสาวของนายเจิดนั้น ถูกสามีของตนทิ้งขว้าง จึงคิดที่จะตั้งใจกลับมาหาอดีตคนรักของตนอีกครั้ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แล้ว นางหมวยเคยทำอะไรไม่ดีหลายอย่างกับเจิดไว้มาก ตาลที่เป็นภรรยาของนายเจิดนั้น ก็ได้เดินเข้ามาทักทายนางหมวยอย่างเป็นมิตร แต่แล้วหญิงสาวคนดังกล่าวกลับทำเมินเฉย เธอไปตามพี่เจิดมาหาฉันที บอกว่าฉันมาหา ตาลเธอนั้นก็เข้าใจ และพอจะรู้นิสัยใจคอของหมวยบ้าง เพราะเจิดได้เล่าให้เธอฟังอยู่บ้าง คร่าวๆแล้ว ทั้งๆที่นายเจิดนั้น ก็ตักเตือนนางหมวยแล้ว ว่าอย่าเข้ามายุ่ง วุ่นวายกับชีวิตครอบครัวเขาอีก เพราะเธอนั้นทำให้นายเจิด เสียใจอย่างหนัก และได้กระทำผิดพลาด ถึงขนาดทำให้นายเจิดเกือบถึงแก่ชีวิต เพราะความโลภของหญิงสาว กลับมาทำไม มีธุระอะไรหมวย เจิดคะ เรากลับมารักกันเหมือนเดิมจะได้ไหมคะ ฉันไม่แคร์ภรรยาคุณหรอกนะคะ เรารักกันไม่ใช่เหรอ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หมวย คุณพูดอะไรออกมา ไม่ละอายแก่ใจบ้างหรือไง ผมมีภรรยาแล้ว และผมก็รักเธอมากด้วย คุณกลับไปเถอะนะ อย่ามาทำให้ครอบครัวของผม ต้องเป็นปัญหาเพราะคุณอีกเลย หญิงสาวไม่พอใจ ได้แต่นั่งอยู่นิ่งๆในบ้านของนายเจิด พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้นายเจิดนั้นกลับมาเป็นของตนให้จงได้ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจ ว่านายเจิดนั้นแต่งงานกับตาลไปแล้ว จนกระทั่งนางหมวยนั้น เธอแกล้งที่จะนอนหลับอยู่ที่บ้านของนายเจิด ด้วยความที่ตาลนั้นเป็นคนดี เห็นอกเห็นใจจึงบอกกับนายเจิดว่า ให้เขาพักที่นี่ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวตาลไปเอาผ้าห่มมาให้เขานะคะพี่เจิด อย่าไปปลุกเขาเลย เขาเป็นหญิงตัวคนเดียว จะให้เดินทางกลับค่ำๆมืดๆแบบนี้ มันอันตราย ตามใจใจน้องนะตาล พี่ขอย้ำเตือนแล้ว ว่าอย่าไว้ใจหญิงคนนี้เป็นอันขาด ทันทีที่ตาลขึ้นไปเอาผ้าห่ม กลับมากะว่าจะเอามาให้นางหมวยได้ห่มนั้น อ้าว หญิงคนนั้นหายไปไหนนะ หมวยก็ได้ย่องแอบไปหานายเจิดที่ห้องนอน ระหว่างที่นายเจิดกำลังหลับพักผ่อน คุณเข้ามาได้ยังไงหมวย คุณออกไปจากห้องผมเดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อตาลได้ยินจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูก็พบว่านางหมวยกับสามีของตนนั้นอยู่ในห้องนอนด้วยกันแล้ว แต่ตาลนั้นเป็นคนมีเหตุผล เธออาจจะรู้สึกไม่ดีบ้าง และไม่สบายใจบ้าง นี่ตาล ฉันกับพี่เจิด เรายังรักกันอยู่ ไม่อย่างนั้น พี่เจิดคงไม่ให้ฉันขึ้นมาหาบนห้องนอน จริงไหมคะพี่เจิด ตาลหันไปมองหน้านายเจิดเล็กน้อย โดยที่ไม่พูดอะไร แล้วก็ยืนอดทนให้ถึงที่สุด เพื่อรอฟังเหตุผลจากชายคนรัก ตาล มันไม่ใช่อย่างที่ตาลคิดนะ มันไม่ใช่อย่างที่หมวยพูดเลย พี่กับหมวยเราจบกันไปนานแล้ว ทันทีที่ตาลรู้สึกไม่สบายใจ เจ้าแมวนำโชคตัวใหญ่สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของตาล ก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆ คุณตาล เมียวเมียว นายเจิดนะ กับหญิงผู้นี้ เขาไม่ได้มีอะไรกันหรอกนะ หญิงผู้นี้ไม่มีค่า ที่จะเอามาเปรียบเทียบกับคุณตาลได้เลยแม้แต่น้อย คุณเจิดเขาไม่สนใจหรอก เชื่อข้าสิ พี่แมว พี่แมวพูดได้หรือจ๊ะ ทำไมเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน พี่แมวไม่เคยพูดกับฉันเลยล่ะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพี่แมวพูดได้ ทันทีที่นางหมวย เห็นเจ้าแมวนั้นพูดได้ เธอนั้นก็รู้สึกกลัวเจ้าแมวตัวนี้เป็นอย่างมาก ไอ้แมวผีมันพูดได้ อย่างนี้ฉันก็อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ย น่ากลัวจริง ฉันไปก่อนนะ จะไปไหนล่ะคุณหมวย มาอยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนสิ เจ้าแมวนำโชค ได้แกล้งหยอกล้อนางหมวยต่อ จนในที่สุด นางหมวยก็ต้องรีบเผ่นแนบ ออกไปจากบ้านของนายเจิด และก็อีกเช่นเคย เพราะเจ้าแมวสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของตาล ที่ตาลนั้นเคยช่วยชีวิตเจ้าแมวเอาไว้ คอยให้ข้าวให้น้ำ เจ้าแมวตัวนี้จึงนำพาแต่เรื่องดีๆ ความโชคดีมาสู่ตัวตาลและแม่ รวมถึงคอยปกป้องและดูแลเธอตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ